ช้อย เมื่อกี้บอก3 ช้อยหลอกให้ดีใจสุนทรภู่ เกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรกอไก่วันที่30มิถุนา30มิถุนายนขอไข่30กรกฎาคมคอควาย26มิถุนายนและงองู26กรกฎาคมโอ้ปิดไว้ก่อนไม่ต้องยกเดี๋ยวเขาลอก เขียนเลยค่ะกอไก่30มิถุนาขอไข่30กรกฎาคมคอควาย26มิถุนางองู26กรกฎาคมทั้งหมดยกป้ายคำตอบ มองไม่เห็นของโชกุนน่ะ ตัวใหญ่ๆ ไหนคะ ยกเลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย4ทับ นี่4ทับอะไรลูก4/2 0คะแนนนอกนั้น1คะแนนหมดค่ะ เกิดที่จังหวัดใด โอ้ ห้ามใบ้เขานะกอไก่ ระยองขอไข่กรุงเทพมหานครคอควายชลบุรีงองูภูเก็ตค่ะ กอไก่ระยองขอไข่กรุงเทพคอควายชลบุรีงองูภูเก็ตค่ะ 1สุนทรภู่เกิดที่จังหวัดใดนะคะลูกกอไก่ระยองขอไข่กรุงเทพคอควายชลบุรีงองูภูเก็ต1 2 3ยกค่ะ
โอ้โหย
ไอ้ยะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
กอไก่
ขอไข่กรุงเทพมหานคร 4/1ได้1คะแนน คนเดียวคุณครูสาวบอกว่านะคะสุนทรภู่เกิดที่วังสุนทรภู่นะลูกสุนทรภู่ ไม่ใช่พระอภัยมณี หนักใจเลยพระอภัยมณีมี5คน ยกคำตอบเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือสุนทรภู่มีภรรยาทั้งหมด3คนเท่านั้นเองลูก คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะฟังดีๆนะ4/1ยกขึ้น4/1 0คะแนน4/2 0คะแนน4/3 0คะแนน5/1 1คะแนน5/2 1คะแนน5/3 0คะแนน6/1 1คะแนน6/2 0คะแนน6/3 0คะแนน โอเค ข้ ข้อที่สี่ โอ้ ข้อนี้ยาก ผลงานชิ้นแรก ของสุนทรภู่ ผลงานชิ้นแรกของสุนทรภู่คือผลงานเรื่องอะไร กอไก่ สวัสดิรักษา ขอไข่พระอภัยมณีคอควายอภัยนุราชงองูโคบุตร ผลงานชิ้นแรกของสุนทรภู่คือผลงานเรื่องอะไร กอไก่สวัสดิรักษา ขอไข่พระอภัยมณี คอควายอภัยนุราชงองูโคบุตรค่ะ1 2 3ยกป้ายคำตอบค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ งองูค่ะโคบุตรเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเอาลงเฮ้ย ยังไม่เอาลงค้างไว้กูจะให้คะแนน4/1 1คะแนน นะคะ6/6/2 6/3 6/1 1คะแนน นักเรียนอย่าเพิ่งเอาลงนะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะบอกคะแนนก่อนดีกว่า ทั้ง3ห้องได้1คะแนน หูฟังด้วยนะ กรรมการเดี๋ยวโดนประท้วงนะจ๊ะโดนใบเหลืองนะ จ้ะ ข้อที่5ผลงานใดของสุนทรภู่ ที่ได้รับรางวัล ข้อ5ข้อ5ไม่มีคะแนน ฟังด้วยนะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะ ครูก็งงนะ ข้อ5ผลงานใดของสุนทรภู่ที่ได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโก กอไก่โคบุตร ขอไข่พระอภัยมณีคอควายพระใจสุริยา งองูขุนช้างขุนแผน ผลงานใดของสุนทรภู่ที่ได้รับรางวัลจากองค์การยูเนสโกกอไก่โคบุตรขอไข่พระอภัยมณีคอควายพระชัยสุริยางองูขุนช้างขุนแผนยกป้ายเลยค่ะ4ทับป.4 ทั้งหมด1คะแนน5/3 1คะแนน5/2 1คะแนนป.6 1คะแนนทุกห้องค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ พระอภัยมณี ข้อ7ข้อ6นะคะข้อ6เมื่อกี้เผลอพูดไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรถือเป็นข้อ นะคะโบนัสก็แล้วกันพระอภัยมณีมีภรรยากี่คน กอไก่3คนขอไข่4คนคอควาย5คนและงองู6คนค่ะ ยกป้ายเลยค่ะลูก คำตอบที่ถูกต้อง ฟังไม่ทันปากกาไม่ติด กับครูมานิสาลูก กอไก่3คนขอไข่2คนเอ้ยขอไข่4คนคอควาย5คนงองู6คนคำตอบที่ถูกต้องก็คือ คอควาย5คนค่ะ ได้คะแนนหมดเลย เห็นไหมคะ ไหน คะ ตอบกอไก่ ขอบคุณมากซื่อสัตย์ผิดค่ะลูก เฮ้ยแต่ครูมองเป็นคอควายนะ อ๋อ ขอบคุณคุณครูพรชัยค่ะ ข้อต่อไปข้อที่7อีก3ข้อลูก ภรรยาคนแรก อุ้ย ภรรยาคนแรกของพระอภัยมณี ชื่อว่าอะไร กอไก่ ผีเสื้อสมุทร ขอไข่ สุวรรณมานี คอควาย ละเวงวัลลา งองูนางเงือก กอไก่ผีเสื้อสมุทรขอไข่ สุวรรณมานีคอควายละเวงวัลลางองูนางเงือกค่ะยกป้ายเลยค่ะลูก ยกสูงๆหน่อย ถูกหมดนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือนาง ผีเสื้อสมุทร ได้1คะแนนทุกห้องค่ะลูก โอเค อีก2ข้ออีก2ข้อ อุ้ย มีคนแรกก็ต้องมีคนสุดท้าย ภรรยาคนสุดท้าย ของผีเสื้อสมุทรคือเว้ย นี่หลอกนะเนี่ยพวกนี้หัวเราะอยู่ไม่น่าไปอีก ภรรยาคนสุดท้ายของพระอภัยมณีชื่อว่าอะไร กอไก่ อุ้ย มีเสียง กอไก่ ละเวงลา ขอไข่นางเงือกคอควายนางวาลี และงองูนางผีเสื้อสมุทร
วาลี
กอไก่นางละเวงลา
วาลี วาล
ขอไข่นางเงือกคอควายนางวาลี
ี วาลี วาลี
และงองูนางผีเสื้อสมุทร
วาลี
1
วาลี วาลี
2
วาลี
3ยกค่ะ
วาล
อันนั้นอะไรคะลูก
ี
ขอไข่คำตอบที่ถูกต้องก็คือนาง ละเวงลากอไก่ 4/1 1คะแนน 4/2 1คะแนน นะคะ ละเวงกอไก่ นะคะแล้วก็6/6/2 1คะแนนป.5 ผิดหมด ขณะนี้ ในระดับป.4 สูสีอยู่นะคะป.5 สูสีนะคะลูกป.6 ก็สูสีป.6 น่าลุ้น ข้อที่9ข้อ9นะ ง่ายจังเลยอ่ะ ง่ายแต่ไม่เป็นไรนะคะลูก ง่ายอะดีพวกเราจะได้รู้ด้วย ลูกชายของ ตะละแลมแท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 ม ลูกชายของ ผีเสื้อสมุทร ชื่อว่าอะไร
เซน
กอไก่ สุดสาคร ขอไข่ สินสมุทร คอควายอภัยภูเบศร งองู มังคลา กอไก่สุดสาคร ขอไข่สินสมุทร คอควายอภัยภูเบศรงองูมังคลาค่ะยกป้ายค่ะลูก คำตอบที่ถูกต้องคือ ใครคะลูก สินสมุทรขอไข่ถูกต้อง ยกให้กันหมดเลย อ่ะ ข้อสุดท้าย สงสัยไม่ต้องมีคะแนนจริงหรอก ข้อสุดท้าย อนุสาวรีย์ของสุนทรภู่
ระยอง ระยอง
ตั้งอยู่ที่จังหวัดใด
ระยอง
อนุสาวรีย์ของสุนทรภู่ตั้งอยู่ที่จังหวัดใด
ระยอง
กอไก่กรุงเทพ ขอไข่ระยอง คอควายชลบุรี งองูชุมพ กอไก่กรุงเทพขอไข่ระยองคอควายชลบุรีงองู ชุมพร ยกป้ายค่ะลูก อนุสาวรีย์ตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไรลูก ระยองขอไข่ถูกหมดเลย กรรมการรวมคะแนนสิคะลูก โอ้คะแนนไม่ได้ต่างกันเลยนะ4 5 6อ่ะ อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เอาอีกสัก10 ข้อแกไปตอบกับฉันที่บ้าน ถูกไหมคะคุณสา นะคะ ผลประกาศ นะคะก็คือเราเอาเฉพาะทีมที่ชนะเนาะป.4 ได้เกรด 4ครับ1ประมือป.5 5ครับ5ครับ2ประมือป.6 6ครับ ประมือ